ก็โอ้โหสงสารแม่ด้วยนะฮะ
อืม
คือทั้งสามีทั้งลูกอ่ะเดี๋ยวเราพักครู่หนึ่งท่านผู้ชมช่วงหน้าฮะต้องมาติดตามกันนะครับเพราะว่าวันนี้ตั้งแต่ช่วงสายๆเนี่ยครับแล้วก็จนถึงวันอาทิตย์ตอนประมาณทุ่มตรงเลยนะครับจะเปิดให้ประชาชนครับสามารถเข้าไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ตอนนี้คุณอโนไทยเนี่ยอยู่ที่นั่นแล้วเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงหน้ากลับมาครับ
ค่ะ
ที พี ไอ Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักและผลไม้หลังจากล้าง ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรก และสิ่งปนเปื้อนให้หลุดออกง่ายดายสั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ดอท คอม ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล Lazada Shopee Foodland Villa Market ริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ต ตังคัวเสง โฮมโปร และร้าน Healthy Volley
บี วัน ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ แอล อี ดี อุปกรณ์ไฟฟ้า และนวัตกรรมส่องสว่าง เติบโตสวนกระแส หลังฟันยอดขายต่อเดือน สี่สิบ ล้านบาท เตรียมส่งมอบประสบการณ์ใหม่ บี วัน Cafe เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ พร้อมทุ่มเปิดโรงงานใหม่ ผลิตสินค้ามาตรฐาน เอ็ม ไอ ที
สินค้าบีวันหลายตัวครับลูกค้าหรือว่าตัวแทนเราตอบรับค่อนข้างจะดี ถ้าเกิดบ้านใหม่ขึ้นอ่ะบ้านใหม่ที่ว่าสร้างเสร็จอ่ะการไฟฟ้าเขาจะบังคับว่าต้องมีเป็นกันดูดด้วยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ
นายประจันจันเนตร พัฒนาการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กล่าวถึงโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ Otop เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ในชุมชน ท่องเที่ยว Otop นวัตวิถี ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทย เน้นส่งเสริมสร้างสรรค์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ห้าสิบ รายจาก สิบหก อำเภอ และได้นำผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาแล้วมาจัดกิจกรรมทดสอบตลาดณศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทำไมถึงชอบดื่มนมเปรี้ยวริชเชส
มีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Riches
ร่างกายมนุษย์เราขาดอากาศเพียงแค่ สาม นาทีก็เสียชีวิตแล้วค่ะ จะหาอากาศบริสุทธิ์นั้นหาได้ยากเหลือเกิน มองไปทางไหน สูดอากาศเข้าไปก็มีแต่มลพิษมลภาวะทั้งนั้นเลย จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เรา